โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในแรงค์นะครับ <laughs> มาโซโล่คนเดียวครับ ไม่อยากจะคุย เรามาโซโล่นาซัตนะครับ ซึ่งเราเจอกับ top lane คือมอร์เดไคเซอร์ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะชนะไหมตานี้ น่าสงสัยเหมือนกัน แต่ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ถ้ามีบางช็อตแบบผมไม่ได้พูดอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องตกใจครับ มันคือแบบว่าตั้งสมาธิเพื่อที่แบบจริงจังกับ rank หน่อยนะครับ เฮ้ย แล้วไม่มันไปตรงนั้นเลยวะนะ ผมว่าน่าจะโดนกดดูจากทรงละ ผมนะ มอร์เดไคเซอร์มันมีทั้งกระชาก มีทั้งตี บอกเลยว่า ให้เขาเคลียร์มา เคลียร์มา เคลียร์มา โอเค เราจะให้เขากดไปก่อนนะครับต้นเกม น่าจะอัพดึงมา ต้องระวังเลย นั่นไง ชัดเจน มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ สเต็ป โอ้โห บางทีคีปก็กดส้นตีนเหมือนกันนะ แบบว่าเดินไปสักไกลเลยอะไรเงี้ย โอเค โอ้โหมีการไปโชว์ตาใส่เขาด้วยนะ โอ้โห แต่สกอร์ตัวเองนี่คือแบบ0-3นี่คือแบบเข้าขั้นมะเร็งอะบอกเลย ความหิวน่าใกล้จะครอบงำแล้วดูจากทรง มึงไหวไหมนะโอ้โห นี่ไง กวนมากกวนโอ้ยไง ทารอนจะขึ้นมาเปล่าวะเนี่ย มี teleport ด้วยว่ะ ไม่เข็ดเหรอวะ เสือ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 โอ้โห หัวร้อน ตรงนี้มีคนหัวร้อนหนึ่งอัตราครับท่านผู้ชม หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้แล้ว ไม่มีใครอยู่ได้เลย ไม่นะ รถ ไม่ โอ้เสียดายวะ เฮ้ย เอาเวอร์ อย่าเพิ่งเสี่ยงกันนะ ขอไปฟาร์มก่อน น่าจะมาลุมดูจากทรงละ เฮ้ย มาว่ะ ยอมจำนนแต่โดยดี <laughs> โอเคเราต้องเคลียร์ป้อมบนแล้วไม่ได้แล้ว 3 ว้าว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 มันเอาเพื่อนมาแล้วไปนะ ไม่ได้ว่ะอย่างที่มันพูดแหละต้อง3คนเท่านั้นแหละน่าจะลุมผมได้อยู่อะหรือไม่ก็2คนก็น่าจะได้ละ ผมทำได้แค่เป็นตัวล่อให้ มาวะต้อง3ต้อง3เท่านั้นวะมันต้องขึ้นมาแล้วแน่เลยวะ โอเคไว้กล้าอยู่กลาง มันขึ้นมาอีกแล้วแน่เลยวะพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้อะมันแบบ <laughs> คือแม่งหายปุ๊บนี่คือพอจะรู้เลยว่าจะมาเลนไหนเนี่ย เฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อะไร ออกของ แล้วก็ไปตุ๋ยเลนล่างต่อนะครับ มา ฮัลโหลสปาย motherfucker เดินไล่ฆ่าตอนเนี้ย <laughs> เอ้าไม่ประจนเป็นไรวะน่ะฮัลโหล ผมเป็นตัวที่เรียกได้ว่าถ้าไม่มีมานานี่คือแบบว่าลำบากหน่อย What the hell แบบว่าจะ2-1เลย 3-1 ตอนนี้ก็น่าจะไม่ลงแล้วล่ะ <laughs> พิมพ์มากจัง โอ้โห เฮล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 เพื่อนมึงเฮลเพื่อนสิ อยู่ไม่ไหวจริงๆ หลังจากนี้ top lane ก็คงจะแบบว่าแบนนาซัตทุกเกมนะครับจำไว้ โอ้อะไรวะยังไม่ได้ลองของเลย <laughs> สาดจะออกไอ้นี่มาให้ตายเถอะ